นี่บรรยากาศฮึกเหิมมากๆเลยทีเดียวครับ เอาแล้วสิครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่ากลายเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราครับนี่คือภาพบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ กับการเดินทางจากประเทศไทยไปสู่ฮ่องกงนะครับเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอล วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่สองครับ มาดูบรรยากาศน่ารักน่ารักกันครับไม่ครับทัดดาวนึกแจ้งครับ ก็เรียกว่าช่วงเช้านี่ สาวไทยของเรา เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีนะครับ เพื่อที่จะ ไปฮ่องกงในครั้งนี้เพราะว่า มีการประกาศรายชื่อนะครับก่อนหนึ่งวันก่อนเดินทางนะ น้องไก่วิมลรัตน์เมื่อกี้พรพรรณเกิดปราชญ์นะครับก็มีแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอล ไป ขอถ่ายรูปนะครับรวมไปถึงผู้สื่อข่าวนะครับที่ไปเกาะติดในครั้งนี้ครับกัญญารัตน์ปิยนุชอัจฉราพรครับกัปตันทีม บรรยากาศ เป็นไปด้วยรอยยิ้มนะครับนักกีฬานี่กลุ่มดาวรุ่งครับยูฟ่าน้องเอ๋ย กนกพรเมื่อสักครู่นี้เนี่ยควีนบีมเนี่ยแฟนๆก็มา ขอชักภาพถ่ายรูปครับโมเม ถือว่าเป็นภาพสีสันสวยๆนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าการเตรียมตัวของทีมสาวไทยชุดนี้โค้ชออสเองนี่ค่อนข้างที่จะใส่รายละเอียดเพิ่มเติมจากสัปดาห์แรกไปเยอะเลยทีเดียวครับ ออมสินศศิภาพรหัตถยาบำรุงสุขนุกนิกเนี่ยครับ ก็มีการประชุมก่อนครั้งนี้ครับน่าสนใจนะครับทางฝั่งของโค้ชออสเองเนี่ย เน้นกับนักกีฬาทุกคนเลยครับว่าในสัปดาห์ที่สองนี่ต้องพยายาม ทำผลงานให้ ยกระดับขึ้นมาจากสัปดาห์แรกครับมีการใส่รายละเอียดดีเทลมากกว่าเดิมครับ นี่ครับ ก็มาดูบรรยากาศนะครับผมเองโอ้โหนี่ยูฟ่า แล้วก็ มีข้อมูลรายงานออกมานะครับว่าทีมสาวไทยของเราเนี่ยไม่มี นักกีฬาคนใดมีการบาดเจ็บ ที่เรื้อรังก่อนหน้านี้ก็หายกันหมดแล้วนะครับทุกคนนี่แบบ พร้อมอย่างเต็มที่เลยทีเดียว นอกจากนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือบรรดาผู้เล่นตัวหลักเนี่ยนะครับสภาพร่างกายจากแคมป์นี่ รายงานออกมากลับมาหมดแล้วนะ ก็เป็นปกติครับก็มีการ แลบกระเป๋ากันก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ มีรอยในเวลาที่เดินทางนะ นี่ครับ สาวไทยของเรา บรรยากาศ อบอุ่นสบายๆนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมีบทสัมภาษณ์นะครับทั้งตัวของโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชศักดิ์เกรียงไกรนะและก็ ทางด้านของเพียวอัจฉราพรคงยศกัปตันทีมครับนี่บรรยากาศฮึกเหิมมากๆเลยทีเดียวครับ
เราก็มาแก้ไขจุดบกพร่องของเราค่ะ แล้วก็อันไหนที่ของเราดีอยู่เราก็มาทำให้มันดีขึ้น ส่วน ร่างกายเราก็ยังต้องทำร่างกายเพื่อที่จะสู้ต่อในสนามสองแล้วก็สนามสามค่ะ
แน่นอนครับสนามนี้เราเจอทีมที่อันดับโลกต่ำกว่าเช็คกับอ่าบัลแกเรียเรามองว่าต้องเล่นกับเขายังไงบ้างครับ
หนูมองว่าอย่างเช็ค ทีมเช็คเองอะค่ะ เรายังไม่เคยมีโอกาสได้เจอเขาเลยใน วี เอ็น แอล อย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้เจอเขาค่ะ แล้วก็เขาเองก็ไม่เคยเจอเรา เขาก็อาจจะยังไม่ได้เรียนรู้ในการเล่นกับเรามากขนาดนั้น หนูมองว่าก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้เจอกับทีมเช็คค่ะ เรา แต่ว่าทีมเราเองก็ต้องรักษา เขาเรียกว่ารูปแบบเกมของของเราให้ดีค่ะ เราก็ทำให้มันดีขึ้นค่ะ เพื่อที่จะต้องเก็บชัยชนะให้ได้ในแมตช์นั้นค่ะ
กับสองแมตช์แรกครับเพราะให้ญี่ปุ่นกับอิตาลีเลยยังไงบ้างครับเปียว
ถือเป็นสตาร์ทที่ค่อนข้างหนักเลยค่ะ เพราะว่าญี่ปุ่นอย่างปีนี้เองหนูก็มองว่าต่อให้เขาจะมีเด็กใหม่เข้ามาเยอะ แต่แต่ก็เป็นทีมที่เขาแข็งแกร่งมากๆค่ะ เราต้องเล่นด้วยความละเอียดมากๆจริง ๆ เพื่อที่ถ้าอยากเราอยากชนะ เราก็ต้องเล่นด้วยความละเอียด เราก็ต้อง มีความดุดันมากพอเลยค่ะ ที่จะ เอาชัยชนะเขาในแมตช์นี้ได้ ส่วนแมตช์ต่อไปเจออิตาลีก็เหมือนกันค่ะ อิตาลีก็หนักหน่วงเหมือนกัน เราเองก็ต้องสู้ให้เต็มที่ค่ะ
กับการเจอญี่ปุ่นครับเพราะว่าจะได้เจอกับซาโตะเพื่อนร่วมทีมคราวนี้ต้องอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เจอเขาในนามทีมชาติค่ะ เพราะเขาเป็นคนที่มีฝีมือแล้วก็เป็นคนแบบเป็นเด็กที่เล่นเก่งเลยแหละค่ะ หนูก็รู้สึกดีใจที่จะได้เจอเขาหลาย ๆ คนด้วยค่ะ เพื่อนหลาย ๆ คนในปีนี้ที่ อยู่ทีมเดียวกันแล้วก็ได้มาเจอกันในนามทีมชาติ ก็อันดับแรกเลยนะคะ เราก็อยากจะเก็บชัยชนะให้ได้สักสองแมตช์เป็นอย่างต่ำค่ะ ส่วน ผลกำไรที่เหลือ ถ้าจะชนะสามชนะสี่ได้ก็จะถือเป็นกำไรเป็นสิ่งที่ดีของทีมเราค่ะ ค่ะก็สนามสองแล้วนะคะ ก็ยังอยากให้ทุกคนช่วยติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรากันเยอะๆนะคะ สนามสองเอง เราก็ยังอยากได้กำลังใจจากทุกคนค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนก็ยังอยู่ support พวกเราต่อไปนะคะ
ก็เป็นไปด้วยดีนะครับจาก จาก week ที่แล้วแล้วเรากลับมาได้ทำ Recovery ฟื้นฟูร่างกายนักกีฬาที่บางคนที่บาดเจ็บนะครับ แล้วก็บางคนที่เจ็บป่วยก็รักษานะร่างกายตอนนี้ก็ เมื่อวานนี้สุดท้ายที่เราฝึกซ้อม ก็ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะการบาดเจ็บไม่ได้มีมากมายนะครับในส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองก็คือ การแก้ไขข้อบกพร่องนะเราก็ทำได้ดีขึ้นนะครับ ในเรื่องของการรับเสิร์ฟการรับตบหรือว่าการลุกกลับนะเราก็ทำได้ดีขึ้น รวมทั้งเราได้ Maintenance ในเรื่องของ strength ในเรื่องของ ร่างกายที่เราทำมาดีอยู่แล้วนะครับความแข็งแรงความเร็วความคล่องตัวเนี่ย นักกีฬาส่วนใหญ่ก็มีสมรรถภาพทางกายที่ดีนะครับเราก็เตรียมตัวในด้านร่างกายที่จะไต่เพดานไปจนถึงชิงแชมป์โลกนะครับอันนี้เรากำลังอยู่ใน process ของมันอยู่แต่ในส่วนของ วี เอ็น แอล เนี่ย ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางที่เราจะเตรียมร่างกายของเรานะครับ ในส่วนของเทคนิคใน individual เทคนิคแต่ละคนเนี่ยก็ทุกคนก็ตั้งใจในในการฝึกซ้อมที่จะพัฒนาเทคนิค ของของการเล่นแต่ละคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเเราโฟกัสในในช่วง ห้าหก วันที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของการเสิร์ฟรับเสิร์ฟเราก็มีความเข้มข้นในเรื่องของการฝึกซ้อมเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็การรับตบพอสมควรการเล่นระบบเป็นทีมนะครับที่จะปรับปรุงข้อผิดพลาดนะครับเราเราก็พยายามที่จะทำแล้วก็ก็ทำได้ดีขึ้นนะครับแล้วการ บริหารตัวผู้เล่นเราได้ ทำให้ตำแหน่งในการเล่นต่างๆเนี่ยมีความหลากหลายแล้วก็มีความสมดุลมากขึ้นจากจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ในส่วนของ game plan ที่เราวางแผนที่จะเล่นกับทีมต่างๆเราก็ได้ใช้เวลา หกเจ็ด วันเนี่ยครับอย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับโดยเราศึกษาคู่แข่งขันของเราในทุกทีมนะครับอย่างทีมญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากหลังจากที่เราดูสถิติการเล่นแล้วเนี่ยนอกจากเขาจะไม่เสียเซตให้ใครแล้วเนี่ย การเล่นของทีมญี่ปุ่นเนี่ยเป็นทีมที่น่าน่าชื่นชมแล้วก็น่าศึกษานะครับเพราะว่าเขามีรูปร่างใกล้เคียงกับเราแต่ว่าความแน่นอนในการเล่นแล้วก็พลังในการเล่นเนี่ยมีค่อนข้างจะดีมากแล้วก็ผู้เล่นใหม่ๆของทีมญี่ปุ่นเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีมากก็ชื่นชมด้วยนะครับไม่ง่ายครับที่เราจะเล่นกับทีมญี่ปุ่นที่จะเอาชนะญี่ปุ่นได้ในแต่ละแต้มเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมากเราแต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีมากที่เราได้โอกาสในการที่เราจะเล่นได้แข่งขันกับทีม ชั้นนำทีมดีๆของโลกอย่างทีมญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยของ วี เอ็น แอล ไม่ได้เสียเซตให้ใครเลยอันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่ดีมากแล้วเราก็พยายามที่จะ ทำทุกอย่างให้ให้ตามแผนของเรานะครับพยายามที่จะทำให้เกิดความสำเร็จให้ได้ ในส่วนของ game plan ที่จะเล่นกับอิตาลีเราก็วางแผนไปแล้วนะครับว่า ทีมอิตาลีเนี่ยมีจุดอ่อนจุดแข็งอะไรบ้างในการในการแข่งขันที่ผ่านมานะครับเราคงอาจจะต้องบริหารตัวผู้เล่นอย่างดีที่สุดแล้วก็พยายามที่จะให้นักกีฬาของเราเนี่ยได้แสดงศักยภาพที่ดีที่สุดก็อิตาลีก็เป็นทีมเบอร์หนึ่งของโลกนะครับเราก็ทราบดีอยู่แล้วแล้วก็ นักกีฬาทุกคนของทีมอิตาลีเนี่ยก็ มีขีดความสามารถที่สูงมากนะครับซึ่งก็เป็นโชคดีของเราที่เราได้แข่งกับทีมของเขาในในปีนี้นะครับคิดว่าในสองแมตช์แรกเนี่ยในการเรียนรู้ที่จะเอาแต่ละแต้มหรือจะการพยายามที่เอาชนะในแต่ละเซตเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับทีมเรามากนะครับเราก็จะพยายามให้นักกีฬาของเราเนี่ย ทำให้ดีที่สุดอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ ดูเรื่องของการบริหารทีมให้ให้เกิดความ balance ในส่วนของทีมเช็กแล้วก็ ทีมบัลแกเรียเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่ ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในการแข่งขัน week ที่ผ่านมานะครับเขาได้ แสดงศักยภาพในการแข่งขันได้ดีมากนะครับในตำแหน่งผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยโดยเฉพาะ key player เขามา มีการรุกที่รุนแรงมาก แล้วก็การเสิร์ฟแล้วก็การสกัดกั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพมากก็ ก็เป็นทีมสไตล์ยุโรปนะครับซึ่งใน character แล้วก็สไตล์การเล่นของของยุโรปเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกันแต่ว่ามีความแตกต่างกันนิดนึงคือสองทีมเนี่ย มีการเล่นที่เร็วขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับ speed บอลเนี่ย ค่อนข้างจะดี ซึ่งเดี๋ยวเราคงไปดูกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะเล่นยังไงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เตรียมฝึกซ้อมที่จะ แข่งขันกับทุกทีมแล้วนะครับแล้วก็ โดยภาพรวมทั้งหมดนักกีฬาทุกคนมีขวัญและกำลังใจดีมากนะครับก็ต้องขอบคุณท่านนายกสมาคมแล้วก็กรรมการบริหารสมาคมทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็สนับสนุนภารกิจของของเรามาโดยตลอดนะ
สำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะครับ ก็จะมีโปรแกรมลงแข่งขันใน VNL สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ สอง สนามฮ่องกงนะครับ โปรแกรมนัดแรกก็คือ สิบแปด มิถุนายนเวลา สิบหกนาฬิกาเจอกับทีมชาติญี่ปุ่น สิบเก้า มิถุนายนครับ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีไทยจะเจอกับอิตาลีครับ และ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเจอกับสาธารณรัฐเช็กในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีก่อนที่จะปิดท้ายสัปดาห์ที่สองนะครับด้วยการเจอกับบัลแกเรียในวันที่ ยี่สิบสอง เวลาเที่ยงตรงนั่นเองนะครับก็อย่าลืมติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรากันด้วยนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ